เทพโพงามชี้แจงแล้วหลังไลฟ์ต่อว่าชัชชาติเอาแต่วิ่งกับเต้นจากกรณีประเด็นร้อนที่ชาวโซเชียลพูดถึงเป็นอย่างมากกับเรื่องราวของตลกรุ่นใหญ่เจ้าของขนมเปี๊ยะชื่อดังหรือเทพโพงามไลฟ์สดต่อว่าเรื่องการทำงานของผู้ว่าชัชชาติตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดทางเพจสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับการชี้แจงในครั้งนี้ของเทพโพงามแท้จริงแล้วเจ้าตัวไม่ได้มีปัญหาหรือความเกลียดชังใดๆเพียงแต่สิ่งที่พูดไปเป็นสิ่งที่ตนเห็นจริงๆโดยมีข้อมูลว่าเมื่อวานนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมหกห้าผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังไร่ป่าเทพณตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อสอบถามเทพโพงามหรือนายสุเทพโพงามนักแสดงตลกชื่อดังที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายขนมเปี๊ยะวัยเจ็ดสิบสามปีหลังจากเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมหกห้าที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ไลฟ์สดผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพในบางช่วงบางตอนได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของผู้ว่าชัชชาติทำนองว่าเอาแต่วิ่งกับเต้นป๋าเทพกล่าวถึงสาเหตุที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้ว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือมีความเกลียดชังใดๆกับนายชัชชาติในทางกลับกันก็รักและอยากให้ทำงานต่อไปแต่จากการทำงานกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังรับตำแหน่งนายชัชชาตินั้นยังไม่มีผลงานที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงจังส่วนใหญ่จะเห็นมีแต่วิ่งกับเต้นเพราะตนเห็นอย่างนั้นจริงๆในขณะที่ประชาชนชาวกทมต้องเผชิญกับปัญหาสารพัดทั้งเรื่องการเดินทางการจราจรน้ำท่วมโดยเฉพาะเรื่องปากท้องที่ควรต้องเร่งช่วยเหลืออย่างนโยบายตลาดริมถนนอันนี้ก็เห็นด้วยเพราะประชาชนในระดับล่างที่หาเช้ากินค่ำจะได้มีที่ทำกินอย่าให้เทศกิจไปจับเขาเลยสงสารเขาแต่ควรจะมีการวางแผนในเรื่องของความสะดวกและความสะอาดให้ดีการที่ตนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นการใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยไม่ได้มีการกล่าวหาหรือใส่ความใดๆและไม่ได้เกิดจากความอคติซึ่งที่ผ่านมาตนก็ได้พูดถึงการทำงานของนักการเมืองหลายๆคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นสร้างความเดือดร้อนและผลกระทบให้ประชาชนหลายๆคนรวมถึงตนก็อยากให้นายทักษิณชินวัตรกลับมาประเทศไทยเพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาในชั้นศาลเช่นกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ